โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมโมมี่อ๋อเดี๋ยววันนี้นะครับ อืม ตอนนี้ค่อยๆตื่นตัวหน่อยครับ พอดีเพิ่งตื่นนั่นเอง ตื่นตอนเที่ยงคืนยี่สิบสามเค โอเค นะครับ อืม ตื่นมาเล่นนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้เวทนั่นเองครับ ใน mod อ่า อะไรสักอย่างอ่ะ ก็ขึ้นตามชื่อคลิปอะนะ คือกูลืมชื่อ mod นะ เออ แล้วอีกอย่างกูคือ กูไม่เก่งอังกฤษนะ <laughs> กูอ่านไม่ออก <laughs> ก็นะ อ่ะ ไอ้ mod นี้นะ เออ เริ่มต้นที่จริงจะไปแบบแบบ single player นะ แต่สยามครับมันไม่มีแบบ single player ให้ ผมก็เลยแม่งลงในเซิร์ฟแม่งเลยนะ โอเค เดี๋ยว ขั้นแรกนะ วิธีการเล่น สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ อืม ก็คือเตรียมของก่อนนะครับผม อืม ดีนะครับ เริ่มแรกที่ผมแนะนำนะ เตรียมไอ้นี่ก่อนเลย อ่า นี่ครับ อ่า สมุดนะ สมุด อันนี้ อันนี้คือชื่อ mod มันนะ อะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งวิธีการที่จะได้มันนะ ที เอ ก่อนเลย อันไหนวะเนี่ย The fuck อันไหนวะ เออ อันไหนเอา ที เอช นี่หว่า ที เอช เอ นะ อันนี้ครับ วิธีการได้นี่ อ๋อ วิธีการได้นะครับ มันต้องเป็นนี่ก่อน เดี๋ยว วิธีการจะได้มัน เราต้องมีนี่ครับ เดี๋ยวก็สัตว์เลย นี่นี่นี่ซับครับสดเลย เนี่ยครับ เรามี อ่า ชั้นหนังสือก่อนนะครับ โอเค มันมันแหลกอะไรวะ อ๋อ พอดีผมเปิดเครื่องค้างไว้นะ อัพวิดีโอนี่ เครื่องร้อนชิบหายเลยนะ โอ้โห บ้านไม่มีไม้ ยิดเข้ นี่แหละไม้หายากนะ ไว้แล้วหัวไฮด้ามาจากไหนวะเนี่ย โอเค พาไปนะครับ นี่ อ่า เนี่ย ใส่เข้าไป นี่ก็จะได้ชั้นหนังสือมานี่ แล้วก็ผมขอวางหัวไป มันรกมาก เดี๋ยว วางไว้นี่แม่งไอ้สัตว์ นี่ครับ มีชั้นหนังสือก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ เอ่อ ต้องมีคาถาเวทนะครับผม วิธีการคราฟก็ อ่า วิธีการคราฟ วิธีการคราฟ อืม นี่ครับต้องมี iron แล้วก็ไม้โง่ๆนะ อ่า หัวให้ด้ามมันเกะกะจังเลยอ่าครับอันนี้มาครับอ่า iron ingot มานะครับผมครับมาสักสองก้อนนะแยกแยกอ่ะเออ ก็แล้วก็ครับแบบนี้นะฮะเป็น iron cap นะครับ อ่าแล้วก็ทำเป็น stick อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานี้วางนี้ครับ จะได้ iron carpet อ่า wooden wooden wand นะฮะอ่าอย่างนี้นะซึ่งคาถาเนี้ยมันก็ใช้อื่นๆอ่ะคืออยู่ค่อยอธิบายกว่าเอาเริ่มต้นก่อนนะอ่ากด shift นะครับแล้วกดคลิกขวานะเราจะได้หนังสือมานะครับผมโคตรเฟี้ยวโคตรเจียวเรืองแสงนะฮะ โอเค ซึ่ง มันตอนแรกๆอ่ะมันก็ยังไม่ปลดล็อกอะไรหรอกนะแต่คือกูเล่นไปแล้วไงมันเลยปลดล็อกปลดล็อกเออปลดล็อก หลายอย่างแล้วนะ โอเคก็วิธีวิธีการหาแบบอื่นก็มีนะฮะก็คือไปลง dungeon หรือไม่ก็หากล่องอะหากล่อง bonus chest นะครับ มันจะมี drop อยู่นะแต่ก็ไม่ทุกกล่องนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกูโม้อีกคอย นะเอ่อต่อมานะก็คือการปลดล็อกนั่นเองปลดล็อกพวกไอ้เหี้ยเนี่ยนะเนี่ยนะ วิธีการนะครับผม เอาเหี้ยแล้วเนี่ย เอ้าไอคอนหิวมาไงวะ เออเออช่างแม่งสัตว์ อ่าวิธีการนะเรา เรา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 ต้องต้องต้องมีอะไรวะ อ่าต้องมีกระดาษนะฮะกระดาษแล้วก็โต๊ะ ซึ่งโต๊ะวิธีการทำ ชิบหายเอ้ยลำบากกูจังเลยโอเค ก็วิธีการทำนะครับผม อ่าอ่ะครับใหม่ก็ได้วะไอ้เหี้ยโอ้ยลำบากกู นี่ครับวิธีการทำก็ เออลืม ที่ก็ไม่พอกามแป๊บ อ่าวิธีการทำนะครับ ก็ผมไม่ค่อยจะรีบสักเท่าไหร่ ไอ้ดูฟัก โอเค วิธีการทำก็อย่างนี้ครับ แล้วก็เอานี้วางไป เอ้ย วางนี้วางนี้ครับ อ้าวทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะแม่งของรก นะ อ่าได้แล้วนะ เป็นเคเบิลนะ เป็นเคเบิลอย่างนี้ นะครับผม เดี๋ยวขอ craft อีกอันแล้วกัน แล้วก็จะอ่าเป็นอย่างนี้นะ นะครับผม ตัวนี้นะ ซึ่งก็ มันก็ทำอย่างนี้ นะครับ ปืบปืบอย่างนี้นะ อ่า ถ้าเรากดชิปแล้วคลิกขวานะ มันก็จะกลายเป็นไอ้ตัวอย่างนี้นะ อ่า นะครับ ซึ่งผมไม่อยากโชว์ให้ดูครับ คือวิธีเก็บคราฟใหม่นั่นเอง แล้วก็ถ้าเราทำ ถ้าเราเอาไอ้เคียเนี่ยนะฮะ มาคลิก คลิกขวา คลิกขวาเฉยๆนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นโต๊ะ อ่า ไว้ผสมแร่ธาตุอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ต่อมา เป็นการปลดล็อกนะครับผม ปลดล็อก อ่า ผมจะปลดล็อกอันง่ายๆก่อนนะ อันง่ายๆ อันง่ายๆ เออ กูก็ไม่มีด้วยสินะฮะ ซึ่งวิธีการปลดล็อกก็คือ เราต้องมี อ่า ไอ้เหี้ยเนี่ยอยู่ในตัวนะ ไอ้หมึกเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องมีกระดาษในตัวด้วยนะฮะ กระหมึกกับหมึกกับกระดาษ เออ ไอ้เหี้ยเนี่ย วิธีการคราฟนะ ก็ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ ใช้ อ่า ขวดแก้ว ขน ขนนก แล้วก็หมึกดำนะครับ หรือไม่ก็แบ็ค แบ็คได แบ็คได เออ เมื่อก่อนมันใช้ได้แค่หมึกดำนะ เออ แม่งเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้น the fuck นะครับ ก็แก๊ส แก๊สเฮียนนี่ก็ครับแบบนี้นะ เออ แต่ผมว่าใช้ขวดแก้วธรรมดาดีกว่านะ โห ของรกตัวมาก เดี๋ยวเก็บแป๊บ อืม นะครับ โอ้ย โอเค ต่อมานะ อ่า การผสมแร่ธาตุอ่ะ อ่า มันก็นี่นั่นผสมกันครับ เดี๋ยวมันก็ได้แร่แร่ธาตุใหม่นะ เออ แร่ธาตุใหม่ๆ แต่ยาผสม เอ้ย มันผสมแล้วไม่ขึ้นตรงนี้คือ มันไม่ได้อะ คือมึงผสมมั่วเองครับ อืม ผสมมั่วแล้วไม่ได้ด้วยนะ เออ แล้วเข้ามาสู่เนื้อหาหลักก่อนนะ ก็คือการปลดล็อกนะครับผม เราต้องมีกระดาษ กระดาษ กระดาษดิเคไม่มีอีกควย อืม เครียด หรือฟัก มา นี่ครับกระดาษโง่ๆนะ แล้วก็มาคลิก คลิกนี่ครับ แล้วก็เราอยากจะ เอ้ย แต่ผมอะอยากจะปลดล็อกไอ้อะไรดี แป๊บ เอ้า กูก็มีของครบแล้วนี่หว่า ทำไมวะ เออ อ๋อ เราต้องมีธาตุด้วยนะ ธาตุ อย่างอันเนี้ย มันต้องมีธาตุไอ้มือ มือกำสายฟ้านะ แล้วก็เวท แล้วก็ชุดเกราะใช่ไหม เราก็ตามนี้เลย จุดอ่าผมขาดอะไรผมขาดเวทใช่ไหมเวทก็ใช้ไอ้ไอ้สายฟ้าเฮียนี่แล้วก็ไอ้วงกลมโบโบ อันนี้นะซึ่งกูไม่มีกูก็ผสมเอานะ นี่ครับ อืมผสมเยอะๆหน่อยนะ แล้วก็ไอ้เฮียนี่นะ กับอะไรอะซุดนะอ่าอะไรวะเนี่ย โพเทนชัยเหรอเออกูอ่านไม่ออกเว้ย นะครับ ผสมได้แล้วนะ แล้วก็อ่าเห็นไหมมันจะอันล็อกแล้วเห็นไหมจะขึ้นสีฟ้าอย่างเดียวแล้วไม่มีสีแดงแล้วนะ แล้วก็กดแม่งเลยนะครับผม เรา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 ก็จะได้คัมภีร์อะไรสักอย่างมาแต่อันนี้เผอิญว่ามันไม่ได้คัมภีร์มาแสดงว่ามันเป็นแบบไม่ต้องใช้คัมภีร์นะฮะ อ่าโอเคก็ผ่านไปนะอืมอย่างเรียบง่าย นะครับผม ต่อไปนะอ่าผมจะอ่าแบบปลดล็อกแบบใช้คัมภีร์นะก็อันนี้นะครับน่าจะใช้อ่าใช้ด้วยนะ Research Note อันนี้นะครับ อันนี้คือมันต้องใส่หมึกด้วยนะ หมึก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 กูเก็บไว้ไหนวะเอาอยู่นี่นะ
อ่าวิธีไอ้ที่นี่นะครับก็
ซึ่งวิธีการ
มันต้องอ่าเข้าเว็บ Google ดูนะอ่าโอเคเดี๋ยวซูมให้ดู นะครับโอ้ยแหลก the fuck นี่ครับ นี่ครับต้องใช้อย่างนี้นะอย่างนี้โอเค แล้วเรากลับสู่ความเดิม จากเมื่อกี้นะ ปึ๊บ โอ้โหเลื่อนหน้าจอก็ยากเหี้ยๆแล้ว นะครับโอเค อ่าใช้อะไรมั่งวะแป๊บลืมลืมแป๊บ the fuck โอเคนะ นี่นะครับ ดูนะครับ ตามนี้นะครับผม คือถ้าเราผสมไม่ได้ไม่เป็นจริงๆก็ไปดู Google เอานะจะได้ไม่เสียฟรีผมแนะนำเลยคือไปดู Google ดีกว่านะมันจะได้ไม่เสีย ฟรีนั่นเองครับคือธาตุอ่ะมันต้องผสมเอาหรือไม่ก็ คือมันต้องไปหาก่อนแล้วครับค่อยค่อยมาผสม ซึ่งมันลำบากนะครับผม ถ้าเสียไปก็ ขี้เกียจทำใหม่นะ <laughs> ขี้เกียจหาใหม่เออ นะครับ อ่าเทพเจ้าซุดนะผม วิธีการทำก็ ก็ต้องไปดูใน วิธีการผสมต้องไปดูในเว็บเอานะพอดีกูลืมหมดแล้วนะโอเคกลับมาเข้าเข้าเกมแบบเออกลับมากลับมาเกมใหม่ โอเคครับพอผสมเสร็จเราก็จะได้ไอ้ม้วนคัมภีร์แบบเสร็จมานะคลิกขวาครับนะมันจะเป็น achievement นะ เขาใช่ปะวะเขาเรียกว่า achievement ไหมไม่รู้นะ อันนี้ก็ อ่า มันเป็นชุด หมวกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ ซึ่งมันต้องใช้ อ่าพวกนี่นั่นเยอะแยะมากมายไก่กองและน้องและยองและยามนะ อ๋อโอเค
โอเค ก็ ประมาณนี้นะฮะ วิธีการปลดล็อกก็ประมาณนี้แหละ ก็คือคลิกไปแล้วก็ปลดแล้วคลิกไป นะได้คัมภีร์มาเสร็จเข้านี่ครับ แล้วก็เรียงธาตุนะฮะ ได้เสร็จคลิกขวานะ แล้วก็จะปลดล็อกนั่นเอง นะครับ ใครงงติดต่อได้ที่เฟซผมนะ <laughs> ใครงงติดต่อได้เลยนะ อ่า เหมือนกูพูดเองกูยังงงเลยนะ อ่าฮะ ก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ที่เหลือก็เป็นความรู้ที่ต้องใช้เยอะพอสมควรนะ ซึ่งมันก็ <laughs> นะ อย่างที่เห็นนะ ปวดหัวชิบหายเลย กูจะได้แต่ละอันนะผม อันนี้ก็เป็นหม้อผสมยานะผม ซึ่งเราต้องทำอะไรหลายอย่างเลย นะครับ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะ เป็นคลิปย่อยๆนะ สำหรับคนที่เริ่มต้นไม่เป็นนะ ย้ำว่าเริ่มต้นไม่เป็นนะครับผม อืม โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ พอแค่นี้แล้วกันนะครับ อืม บ๊ายบายครับผม บายบาย บ๊ายบาย